เชิญท่าน ekkapob ครับสสเชียงรายครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพอย่างสูงครับผมนายแพทย์ ekkapob Pianpises ผู้แทนราษฎรเชียงรายจากพรรคก้าวไกลครับเรื่องที่เคยปรึกษาหารือในสภาไปแล้วนะครับทั้งเรื่องถนนเรื่องไฟฟ้าเรื่องน้ำประปาในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายผมก็ยังติดตามอยู่แล้วฝากท่านประธานติดตามให้ผมด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องปรึกษาหารืออยู่ทั้งหมด3เรื่องนะครับเป็นประเด็นเกี่ยวกับสาธารณสุขล้วนๆนะครับเรื่องแรกคือขอให้สปสช.และก็กระทรวงสาธารณสุขนะครับเร่งรัดการโอนเงินงบประมาณเหมาจ่ายรายหัวของปีงบประมาณ64เนี่ยให้กับโรงพยาบาลนะครับเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการให้บริการผู้ป่วย แล้วก็ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่นะครับ เรื่องที่2ครับคือขอให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยติดตามเรื่องของการบรรจุตำแหน่งของข้าราชการในกระทรวงนะครับสาขาวิชาชีพในโรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับเนื่องจากว่ายังมีบางวิชาชีพในปัจจุบันยังเป็นเพียงลูกจ้างรายวันของโรงพยาบาลอยู่เลยนะครับ เรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนครับที่ถูกหน่วยงานราชการของกระทรวงสาธารณสุขใช้ มาตรา 33 ของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับที่มีการตีความกฎหมายอย่างกว้างมาเอาผิดประชาชนนะครับที่มีการโพสต์ข้อมูลมีการโพสต์รูปเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แม้กระทั่งแก้วเบียร์นะครับในโซเชียลมีเดียซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุนะครับแล้วก็ไม่สมเหตุสมผล มีการเข้านำเรื่องนี้เข้ากรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรในหลายชุดและมีการสรุปว่าควรมีการพูดคุยแล้วก็ดำเนินการ แก้ไขปัญหานี้โดยเร่งด่วนนะครับในขณะเดียวกันทุนใหญ่มีการใช้ช่องโหว่ทางด้านกฎหมายเนี่ยมายิงโฆษณาจากต่างประเทศนะครับตรงนี้ผมขอให้ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยระงับการดำเนินการไปไล่จับผู้กระทำผิดรายเล็กรายน้อยในโซเชียลมีเดียแล้วก็เรียกปรับโดยไม่สมเหตุสมผลได้แล้วนะครับแล้วมาตั้งโต๊ะพูดคุยกันแล้วก็มาหาทางออกร่วมกันเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ